สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ NEW นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนการอัดเพลงแบบเบื้องต้นนะครับ ฉบับที่ผมทำอยู่นะครับ ฉบับที่ลงในช่องใน New Studio นะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาลองสอนการอัดเพลงกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นไฟล์เสียงที่ผมได้อัดแล้วก็ลงไปแล้วนะครับ ก็หา beat ฟรีมาทำให้ดูนะครับ เพราะว่าถ้าเกิด <laughs> เป็นเพลงที่ติดลิขสิทธิ์มันก็จะเสี่ยงๆต่อช่องผมหน่อยนะครับ วันนี้เพลงนี้ครับเป็นเพลงจอร์จซาร่าหรือเปล่า หรือเพลงอะไรวะ ใช่
แค่นี้ก็ทำให้ฉันสดใส
อันนี้ลองฟังก่อนนะครับว่าเป็นไง
แค่นี้ก็ทำให้ฉันสดใสพอหยุดน่ารักกับใครได้ไหมขอเธอชอบทำฉันใจสลายพอตัวเธอไปสะดุดตาใคร
เดี๋ยวเรามาดูกันว่า track แต่ละ track มีอะไรบ้างนะครับ ซึ่งด้านบนสุดนะจะเป็น metronome นะครับ metronome เนี่ยเอาไว้ทำอะไร metronome เอาไว้จับจังหวะนะครับ ซึ่ง beat บาง beat เขาก็จะบอก metronome มาว่า metronome tempo เนี่ยจังหวะมันเท่าไหร่นะครับซึ่งตรงนี้ใน beat ของเขาก็บอกมาจังหวะ 160 นะครับ แล้วก็เอามาใส่นะครับ มันจะช่วยอะไรนะครับ มันจะช่วยให้เรา เข้า hook หรือว่าเข้าอะไรมันจะแม่นยำขึ้นนะครับ ลองฟัง
แค่นี้ก็ทำให้ฉันสดใส
เห็นไหมฮะ ลองจับจังหวะ มัน
ไปไหมขอ
จะลงจังหวะพอดีสำหรับเสียงร้องของเรานะครับ เราสามารถทำให้เพลงเราสามารถนะครับทำให้เพลงของเรามันตรงจังหวะได้นะครับ บางเพลงที่มันไม่มี metronome เนี่ยเราอาจจะร้องเร็วเกินไปหรือว่าร้องช้าเกินไป มันก็อาจจะทำให้เพลงเรามาดูไม่เพราะก็ได้นะครับ ซึ่งตัว metronome เนี่ยก็จะช่วยทำให้เราเข้าจังหวะท่อนแต่ละท่อนเนี่ยได้ดีขึ้นนะครับ
ชอบ
อันนี้ผมก็อธิบายที่ผมเข้าใจนะครับ และ track ที่1นะครับ track ล่างลงมาอีก ก็จะเป็น track ของตัว beat หรือว่าตัวเพลงนะครับ ซึ่ง beat เพลงพวกนี้นะครับก็ไปหาโหลดมานะครับ โหลดมาจาก YouTube หรือว่าที่เรา มีลิงก์ให้โหลดนะครับ โหลดมาแล้วก็มาใส่นะครับ track มา track ต่อมานะครับ track ลงมาก็จะเป็น track เสียงร้องนะครับ บาง track บางเพลงเนี่ยผมจะทำไว้3 track นะครับ เอาไว้ร้องสลับกันไปสลับกันมานะครับ ตรงนี้นะ3 track นี้คือเป็น track ร้องทั้งหมดนะครับ ส่วนนี้เป็น track เขาเรียกว่าเสียงประสานนะครับ เป็น track เสียงประสาน เป็น track เหมือนคอรัสนะครับ อันนี้ก็คนจะมีก็ได้หรือไม่มีก็ได้นะครับ มีก็จะช่วยทำให้เสียงมันเพราะขึ้นนะครับ ประมาณนี้ลองฟังดู
ให้ใจฉันเจ็บเกิน และมีเสน่ห์เกิน
นะก็อาจจะเพี้ยนด้วยคอรัส <laughs> นะครับ คอรัสมันก็อาจจะทำให้เสียงมันดูดีขึ้น หรือว่าถ้าเกิดเราร้องเพี้ยนมันอาจจะเละก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ที่ track ทั้งหมดที่ผมอัดไว้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองสร้างใหม่กันเลยดีกว่า แล้วเราลองร้องใหม่กันดูว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ นี่นะครับ พอเปิดโปรแกรมมานะครับ ตั้งแต่เริ่มเลยนะ เริ่มแรกมาเปิดโปรแกรมมาก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ ให้เราคลิกขวาตรงนี้นะครับ แล้วก็ new แล้วก็ multi track second นะครับ สักอย่างหนึ่ง แล้วก็กดตรงนี้ตั้งชื่อโปรเจกต์ของเรานะครับ จะโปรเจกต์อะไรก็ได้นะครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้ตั้งตึบ มันก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ จากนั้นเราก็ไปหา beat หรือเพลงมานะครับ นะครับ เราก็ไปหาเพลงหา beat มานะครับ นี่ ตรงนี้ นี่มาใส่นะครับ นี่ก็จะเป็นงี้นะครับ พอใส่ beat เสร็จปุ๊บ มาลองฟังดูว่าใช่ beat เปล่า นี่ ถ้าเกิดที่ beat เนี่ยแจก metronome แล้วก็เอา metronome มาใส่ก็ได้นะครับ เมื่อกี้เหมือนจะเป็น160หรือเปล่า ใส่เข้าไปปุ๊บแล้วก็ลองฟัง ไม่ใช่ บางทีเนี่ยจังหวะมันถูกนะครับ บางทีจังหวะมันถูกแต่ เห็นไหมตรงหัวมันเริ่มไม่ถูกนะครับ แล้วก็ตัดให้มันพอดี ตัดให้มันพอดี ลองฟังใหม่ นี่เห็นไหมฮะ จากนั้นนะครับต่อไป นะครับ เราก็มาลองทดสอบ record ดูนะครับ ปิดเสียงตรงนี้ไปก่อน แล้วก็ลองทดสอบ record หรือว่ากดตัว
กดตัว I
I เพื่อ
เพื่อ
เช็คเสียงไมค์ของเรานะครับว่าเสียงไมค์เราชัดขนาดไหนนะครับลองเช็คดูนะครับ
เช็คเสียงไมค์ของเรานะครับว่าเสียงไมค์เราชัดขนาดไหน
พอเช็คเสร็จแล้วเราลองมาอัดกันดูนะครับ <laughs> ผมขอเปิดเนื้อหนึ่งผมก็ลืมเหมือนกัน ก็เปิดดูเนื้อเพลงไปด้วยนะครับ นี่ มี2จอแล้วก็แยกจอนั่นแหละ เดี๋ยวผมทำให้เป็นจอเดียวแล้วกันจะ ให้ท่านผู้ชมสำหรับบางคนที่เป็นจอเดียว นี่ beat มันก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็ อัดนะครับ กดตัว R แล้วก็กดตัวแดงๆนี้กลมๆนี้ <coughs> กดแล้วก็เริ่ม
แค่นี้ก็ทำให้ฉันสดใสพอ
ไม่ได้ไม่ได้เอาใหม่เอาใหม่
แค่นี้ก็ทำให้ฉันสดใสพอหยุดน่ารักกับใครได้ไหม เธอชอบทำฉันใจสลายเพราะกลัวเธอไปสะดุดตาใคร แล้วถ้าเป็นแบบนั้นก็คงจะทำให้ใจฉันเจ็บเกินทำให้ฉันต้องหึงว่าเธอน่ารักและมีเสน่ห์เกินแม้ว่าเธอสัญญาว่าจะไม่มีใครใหม่แต่เธอชอบลงตอรี่ให้ฉันคนนี้ใจวาย
นี่นะครับเราอัดเป็นท่อนนะครับ อันนี้ผมร้องรวบยอดเลยนะครับ ที่จริงเราสามารถอัดเป็นท่อนท่อนแล้วมาตัดก็ได้นะ ก็ใครที่ร้องเพลงเนี่ยเป็นไมค์ธรรมดาเงี้ย ก็อาจจะมีข้อด้อยตรงที่เราไม่สามารถฟังเสียงตัวเองได้นะครับ เราก็ถอดหูฟังข้างหนึ่งแล้วก็ฟังเสียงที่เราร้องนะครับ แล้วก็ อีกข้างหนึ่งก็ฟัง beat อะไรเงี้ยนะครับ ห้ามใช้ลำโพงนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดใช้ลำโพงเนี่ย เสียงจากลำโพงจะย้อนกลับเข้าไมค์แล้วทำให้เราจูนเสียงไม่ได้นะ ถ้าเกิดจูนแล้วมันก็จะเพี้ยนนะครับ มาดูขั้นตอนจูนนะครับ ขั้นตอนการจูนคีย์นะครับ กดเข้าไปเป็น auto tune นะฮะ ตรงนี้กดปุ๊บ แล้วก็เอฟเฟกนะครับ Time and Pitch นะครับ Automatic Pitch Correct นะครับ ตรงนี้ เห็นไหมครับ จะมี Key Major กับ Minor นะครับ แล้วก็อะไรสักอย่างหนึ่ง <laughs> นะครับ ตรงนี้เป็น Minor เป็น Major นะครับ แล้วก็หาคีย์เลยนะครับ ว่าเพลงเราเนี่ยคีย์อะไร ถ้าเกิดจะให้ง่ายกว่านั้น เราก็เข้าไปในตัว เพลงแล้วก็เขียนว่าคอร์ดหรือคีย์ก็ได้นะครับ คอร์ด นี่คอร์ด นี่คีย์ A เห็นไหมฮะ เว็บนี้ก็จะบอกคีย์และคีย์ A นะครับ แล้วก็ไปเลือกนี้เป็นคีย์ A ปุ๊บ แล้วลองเล่นเร่งให้สุดทั้งสองอันเลย แล้วลองฟังดู
แค่นี้ก็ทำให้ฉันสดใสพอหยุดน่ารักกับใครได้ไหมเธอชอบทำฉันใจสลายเพราะกลัวเธอไปสะดุดตาใคร
ถ้าเกิดมันตรงอย่างนี้ แสดงว่าถูกคีย์ถ้าเกิดมันเป็นอย่างนี้
น่ารักกับใครได้ไหมเธอชอบทำฉันใจสลาย
ถ้าเกิดมันเป็นอย่างนี้นะครับ แสดงว่าเราอะจูนผิดคีย์นะครับ ให้หาคีย์ให้ตรงนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นคีย์ A จากนั้นตรงนี้นะครับ add attack กับ sensitivity นะครับ ก็สำหรับผมที่ผมปรับเนี่ยก็จะเป็น attack เนี่ยอยู่ 2 นะครับ เสียงมันจะดูจูนนุ่มๆ เรียบๆนะครับ ส่วน sensitivity ก็คือ เราจะจูนมากขนาดไหนนะทำให้เสียงเรามันเป็น auto tune มากขนาดไหนนะครับ ผมก็ประมาณ100ฝ่านะครับ150กว่านะครับ ผมก็ตรง attack นี่ก็อยู่ประมาณ 2 นะครับ เสียงมันจะนุ่มเรียบนะครับ ลองฟังดู
แค่นี้ก็ทำให้ฉันสดใสพอหยุดน่ารักกับใครได้ไหมเธอชอบทำฉันใจสลายเพราะกลัวเธอไปสะดุดตาใคร
อันนี้ผมร้องแบบรีบนะครับ มันไม่ได้เร็วอะไร มันก็ไม่ได้เพราะอะไรมากแล้วลองมาฟังกับ beat รวมกัน
แค่นี้ก็ทำให้ฉันสดใสพอหยุดน่ารักกับใครได้ไหมเธอชอบทำฉันใจสลาย
เห็นไหมฮะ มันก็เริ่มที่จะดูดีขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะครับ จากนั้นตรงนี้ฮะ ตรงนี้สามารถจูนเสียงตัวเองไมค์เสียงของตัวเองได้อีกนะครับ ตรงนี้ แล้วก็กดตรงนี้นะครับ กดนี่ แล้วก็มาเลือกนะครับ ตรงคำว่าเนี่ยอะไร special อ่ะ special แล้วก็ voice Oracle นะครับ ตรงนี้แล้วก็ปรับให้เป็นเสียงผู้ชายนะครับ นี่ปุ๊บลองฟังใหม่
เพราะกลัวเธอไปสะดุด
เสียงมันจะดูเขาเรียกว่าไงมันจะดูดังขึ้นไหม ถ้าเกิดเสียงเราเบาช่วงไหนเนี่ยที่มันเบาหรือมันดังเกินเนี่ย ตัวเนี้ยก็จะช่วยทำให้เสียงมันเสมอกัน แล้วก็ทำให้เสียงเราดูค่อนข้างจะลองฟังดูนะครับ
ก็ทำให้ฉันสดใสพอหยุดน่ารักกับใครได้ไหมเธอชอบทำฉันใจสลาย
ประมาณนี้ผมก็ใช้มาเรื่อยๆเพราะเสียงมันจะดูเหมือนผู้ชายขึ้นนะครับสำหรับตัวเสียงนะ ต่อไปนะครับเป็นตัว EQ นะครับ ปรับคอมเพรสเซอร์นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดเลือกนะครับ ถ้าเกิด ลอง loudness นะครับ ลองฟังดู
แค่นี้ก็ทำให้ฉันสดใสพอหยุดน่ารักกับใครได้ไหม
แต่เกิดเสียงใครไมค์ใครมันออกทุ้มๆ ยังแหลมไม่พอเนี่ย ไปกดตรง wrap voice นะครับ wrap wall wrap อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ
เธอ
แหลมแหลมแบบแสบเลยนะครับ <laughs> แล้วก็มีตรงนี้นะครับ
ชอบทำฉันใจสลาย
นี่ก็แหลมเหมือนกัน นะครับ แต่ถ้าใครชอบแบบทำนองนุ่มๆ ก็ตัว loudness นะครับ mixing mix อะไรสักอย่าง
เพราะกลัวเธอไปสะดุดตาใคร
กำลังดีนะครับตัวนี้ หรือว่าเราจะจูนเองก็ได้นะ เราก็ลองจูนดูนะครับ ว่าอันไหนที่เป็นเสียงของเรานะครับ จากนั้นลองฟังดู
แค่นี้ก็ทำให้ฉันสดใสพอหยุดน่ารักกับใครได้ไหม เธอชอบทำฉันใจสลายเพราะกลัวเธอไปสะดุดตาใคร แล้วถ้าเป็นแบบนั้นก็คงจะทำให้ใจฉันเจ็บเกินทำให้ฉันต้องหึงว่าเธอน่ารักและมีเสน่ห์
ประมาณนี้เห็นไหมฮะมันก็จะดีขึ้นดีขึ้นเลยนะครับ จากนั้นเรามาลองเลือกดูอีกนะครับ ถ้าเกิดเสียงเรานะครับ ต้องการ reverb เบาๆนะครับ ก็เป็น Studio Reverb นะครับ ตรงนี้สังเกตดูว่ามันจะใช้ยังไม่ได้นะครับ สังเกตว่ามันจะใช้ไม่ได้ตรงนี้ preset มันไม่ขึ้นนะครับ เราต้องกดหยุดอัดตรงนี้ก่อนนะครับ หยุดอัดตรงนี้เสร็จแล้วก็เลื่อนไป track อื่น แล้วกลับมา track เดิมอ่ะ นี่ก็จะใช้ได้แล้วนะครับ อันนี้อาจจะเป็น bug ของเวอร์ชันนะครับ จากนั้นเราลองเลือกดูว่าเราจะเอาแบบไหนนะครับ ส่วนมากก็จะเป็น Sweep Reverb นะครับ มันจะเป็น Reverb เบาๆ
แค่นี้ก็ทำให้ฉันสดใสพอหยุดน่ารักกับใครได้ไหม เธอชอบทำฉันใจสลายเพราะกลัวเธอไปสะดุดตาใคร
ประมาณนี้นะครับ ตัว Sweep Reverb นะครับ หรือว่าเราลองจูนเองนะครับ ลองปรับเองแต่ละอันเลย ลองฟังแล้วก็ลองเพิ่มลดเพิ่มลด
แล้วถ้าเป็นแบบนั้นก็
ลองฟังแต่ละอันแล้วลองเพิ่มลดเพิ่มลดดูว่าอันไหนมันดูดีสำหรับเรานะครับ ก็ลองปรับดู ส่วนผมก็จะเอาเป็น Sweep Reverb ไปละกันนะครับ จากนั้นนะครับ ถ้าเกิดใครมีปลั๊กอินเสริมนะครับ ก็ลองใช้ดูนะครับ อันนี้ผมก็ลองไปโหลดมานะครับ ตัวนี้มันจะทำให้เสียงที่มันเป็นพวกเสียงแหลมๆ เสียงหายใจนะครับค้างเรียบร้อย เรียบร้อย ไปทั้งโปรแกรมเลยคราวนี้ <laughs> เรียบร้อย อันนี้ก็เป็นปลั๊กอินนะครับ ปลั๊กอินฟรี แต่เรียบร้อยไปแล้วครับโปรแกรมผม รอกันสักครู่หนึ่งอ่ะ กลับมาไหม กลับมาแล้ว โอเค <laughs> นะครับ อันนี้ก็เป็นบั๊กนะครับ บางทีก็เป็นบั๊ก ถ้าเกิดเด้งเนี่ย บางเวอร์ชันมันก็จะเขาเรียกว่ามันก็จะเซฟไว้ให้นะครับ บางเวอร์ชันก็ไม่เซฟนะครับ ก็ทำใจกันสักนิดนึงนะครับ ตัวนี้ก็เป็นปลั๊กอินตัวหนึ่งที่ผมเพิ่งฝึกใช้อยู่นะครับ ตรงนี้มันก็จะช่วยทำให้เสียงพวกแหลมๆเนี่ยเบาลงมาได้นะครับ นะ
ก็ทำให้ฉันสดใสพอหยุดน่ารักกับใครได้ไหม เธอชอบทำฉันใจสลายเพราะกลัวเธอไปสะดุดตาใคร
เนี่ยพวกเนี่ยเสียงมันจะกรองพวกเสียงนะครับ
รักกับใครได้ไหม เธอชอบทำฉันใจสลายเพราะกลัวเธอไปสะดุดตาใคร แล้วถ้าเป็นแบบนั้น
ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ที่ผมใช้หลักๆก็จะมีอยู่แค่พวกนี้นะครับ ที่ผมใช้อยู่หลักๆนะ แล้วก็มีตัวอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็ถ้าเกิดไมค์ใครเนี่ยมีเสียงรบกวนนะครับ เป็นเสียงซ่าๆ ก็มีวิธีแก้อยู่เหมือนกันนะครับ เป็นซ่าแบบที่ผมพูดอยู่ตอนนี้นะครับ เนี่ยเป็นเสียงซ่าๆอย่างเงี้ย วิธีนะครับ ก่อนเราจะอัดนะครับ ให้เราหยุดพูดก่อนนะครับ ให้มันเป็นเสียงเนี่ยโล่งๆยาวๆเงี้ยมาก่อนนะครับ จากนั้นเราก็ไปเซตตรงนี้ จากนั้นนะครับเราก็เข้ามาที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็กด Effect นะครับ กดมาคำว่า Noise นะครับ กดตรงนี้ฮะปึ๊บ จากนั้นนะครับให้เราลากตรงที่เราเงียบนะครับ เสียงที่มันเป็นเสียงที่มันไม่มีอะไรเลยอะไม่มีพูดอะเป็นเสียงซ่าๆเปล่าๆนะครับ เนี่ยลากเสร็จแล้วกด cap noise print นะครับ cap เสร็จแล้วจากนั้นกด 2 ทีปุ๊บให้มันคุมทั้งหมดแล้วกด apply นะครับปุ๊บ คราวนี้เสียง noise ก็จะลดลงไปนะครับ ก็จะทำให้เสียงเราดีขึ้นในระยะในดีขึ้นนิดนึงนะครับ แต่มันก็ถ้าเกิดเราใส่มากเกินไปเนี่ยก็อาจจะทำให้น้ำเสียงเราบางช่วงเนี่ยหายไปได้นะครับ ลองฟัง
ก็ทำให้ฉันสดใสพอหยุดน่ารักกับใครได้ไหม เธอชอบทำฉันใจสลายเพราะกลัวเธอไปสะดุดตาใคร แล้วถ้าเป็นแบบนั้นก็คงจะทำให้ใจฉันเจ็บเกินทำให้ฉันต้องหึงว่าเธอน่ารักและมีเสน่ห์เกินแม้ว่าเธอสัญญาว่าจะไม่มีใครใหม่แต่เธอชอบลงตอรี่ฉันคนนี้ใจวาย
นี่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็สามารถอัดนะครับถ้าจะอัดต่อนะครับ แล้วมากด record ตรง track 2นะครับ track ล่างนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราต่อเนี่ยเราร้องไม่ทันแน่นอนนะครับ ใครที่ลอง <laughs> ก็ได้นะครับ ก็ลองดูแต่ ผมก็มาอัดนี้แล้วก็มากดนี้นะครับ เริ่มตั้งแต่ตรงนี้แล้วก็อัดไปนะครับบางคนถามว่าเอ้าพอเราเริ่ม track ใหม่แล้วตรงนี้มันหายทำไง แล้วก็กลับมา track บนนะ แล้วก็ กดตรงนี้นะครับ รูปตรงนี้นะครับ save ปุ๊บ แล้วก็ตั้ง preset ตั้งชื่อนะครับ พอตั้งเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะมาอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับ อันนี้เป็น preset ที่ผมตั้งไว้นะครับ ที่เคยอัดไว้นะครับ ก็ลองดูเนี่ย เห็นไหมก็จะมีอยู่แค่นี้นะครับ preset ก็เดิมๆเลยนะครับ ก็มีอยู่แค่นี้นะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ แทบไม่ต่างเลยจากอันก่อนเลยนะครับ เสียงก็น่าจะเป็นเหมือนเดิม
ทำให้ฉันสดใสพอหยุดน่ารักกับใครได้ไหม เธอชอบ
เนี่ยเห็นไหมก็เหมือนเดิม <laughs> แล้วก็ลากลงมาข้างล่างแล้วก็ preset นะตึบเห็นไหม ผม preset 3เดี๋ยวอันนี้ preset 3อ่ะ preset 3ตึมนี่เห็นไหมฮะแล้วก็มาอัดต่อได้เลยนะครับ ก็เหมือนเดิมกางเนื้อออกมาแล้วก็อ่าน
ญาว่าจะไม่มีใครใหม่แต่เธอชอบลงตอรี่ฉันคนนี้ใจวายเธอนั้นก็อาจจะคิดว่าฉันเป็นห่วงมากไปแต่มันก็ดีกว่าการที่ฉันเป็นคนมากใจ ฉันตั้งใจคนมากมายอย่าทิ้งให้ฉันต้องทรมานต้องทำให้ฉันมั่นใจ และเธอยังมีใจ แต่ห่วงเธอมากกว่าสิ่งนั้น
ประมาณนี้วันนี้ผมไม่ค่อย <laughs> ร้องไปนานแล้วนะลืมนะฮะต้องไปฟังต้นฉบับใหม่เนี่ยนะครับพอร้องเสร็จแล้วก็จูนได้เลยนะครับเพราะว่าค่าเก่าที่เราตั้งมันก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ลองฟัง ว่ามีท่อนไหนเพี้ยน
เธอนั้นก็อาจจะคิดว่าฉันเป็นห่วงมากไปแต่มันก็ดีกว่าการที่ฉันเป็นคนมากใจ ฉันรู้ว่าเธอนั้นต้องเจอคนนั้นต้องเจอคนมาก
เนี่ยนะครับสมมติว่าตรงนี้เราร้องผิดใช่ไหมเราไม่อยากจะร้องใหม่ เพราะว่าท่อนข้างหน้าเนี่ยมันดีอยู่แล้วเราต้องการที่จะมาร้องตรงนี้เลยแล้วกดรูปข้างบนเนี่ยเห็นไหมฮะ รูปที่เป็นมีดโกนนะครับ แล้วก็ ซูมนะครับซูมนี้อ่ะแล้วลองแล้วก็มาตัดตรงนี้แชปนะครับ แล้วก็ตรงนี้ทิ้งไปเลยนะครับ ก็ปึ๊บปึ๊บแล้วก็ปึ๊บนี่นะครับ ทิ้งไปเลย จากนั้นนะครับกด R นี่ให้มันดับไปแล้วก็มา R ข้างบนแทนนะครับ นี่ก็จะเป็นการอัด track บนนะครับ แล้วก็มาร้องได้เลยร้องต่อได้เลยอ่ะ
มากไป แต่มันก็ดีกว่าการที่ฉันเป็นคนมากใจ ฉันรู้ว่าเธอนั้นต้องเจอคนมากมายอย่าทิ้งให้ฉันต้องทรมานต้องทำให้ฉันมั่นใจว่าเธอไม่มีใคร และเธอยังมีใจ แต่ห่วงเธอมากกว่าสิ่งนั้น
ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้จริงๆอันนี้ <laughs> ตอนอัดตอนจำได้ว่าตอนอัดก็ใช้เวลาอยู่กับท่อนนี้นะครับ <laughs> จากนั้นเราก็จูนเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มาฟัง
ใจ ฉันรู้ว่าเธอนั้นต้องเจอคนมากมายอย่าทิ้งให้ฉันต้องทรมานต้องทำให้ฉันมั่นใจว่าเธอไม่มีใคร และเธอยังมีใจ แต่ห่วงเธอมากกว่าสิ่งนั้น
นะครับ <laughs> เหมือนคนกำลังจะหมดลมหายใจ <coughs> สมมติว่าเราอัดเสร็จแล้วเดี๋ยวผมเอาไฟล์อัดเสร็จแล้วดีกว่าเอาไฟล์นี้ก็ไฟล์นี้ สมมติว่าเราอัดเสร็จแล้วนะครับ จะทำไง วิธีที่ safe ที่สุดนะครับคือเราอัดแล้วจะ Export เป็นไฟล์ WAV นะครับ หรือว่าไฟล์ MP3 เนี่ย ก็ Ctrl A ปุ๊บ ก็ได้ไฟล์นี้นะครับ จากนั้นกดไฟล์แล้วก็ Export ได้เลยนะครับ Export แล้วก็ Multi Track Mix Down นะครับ ซึ่งตรงนี้จะเลือกได้ 2 อันนะครับ จะเป็นทั้งหมดเลย หรือว่าจะแค่เรา คุมนะครับ ก็คืออันที่เป็นขึ้นแสงเรืองแสงเนี่ย ก็คืออันที่เราคุมนะครับ เราสามารถเลือกได้นะครับ ว่าสมมติว่าเราจะเอาแค่เสียงนี้ นี่ ก็จะเอาเสียงนี้ แล้วก็กดไฟล์ แล้วก็ Export แล้วก็เป็นตัวนี้นะครับ มันก็จะ Export แค่เสียงตัวที่มันเรืองแสงนะครับ หรือว่าเราจะทั้งหมดนะครับ ทั้งหมดก็กด Export แล้วก็ Multi Track แล้วก็เนี่ย มันจะขึ้นอันเดียวเลยนะครับ กดปุ๊บ นี่ตรงนี้นะครับ มันก็จะให้เราเลือกไฟล์ว่าจะเอาเป็นไฟล์เสียงแบบไหนนะครับ นี่จะมี WAV นะครับ มี MP3 มี MP2 ต่างๆนะครับ มากมายให้เราเลือกนะครับ ผมก็จะเป็นไฟล์ WAV นะครับ จากนั้นก็เลือกสถานที่ที่เราจะไปเซฟนะครับ ว่าจะเซฟอยู่ที่จุดไหน ผมก็เซฟอยู่ที่เดสก์ท็อปนะครับ กดโอเคไปตึ้ม ก็จะรอโหลดประมวลผลกันสักครู่หนึ่งนะครับ ประมวลผลเสร็จแล้วมันก็จะเป็นไฟล์อยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นไฟล์ทั้งเพลง
สดใสพอหยุดน่ารักกับใครได้ไหม เธอชอบ
นี่ประมาณนี้ แต่บางคนอยากจะเซฟไฟล์ตรงนี้ไว้เพื่อว่าเผื่อเรา เผื่อมีคนจะมาขอ feat เราจะใช้เสียงตรงนี้ที่เราอัดเนี่ยไปให้ส่งไปให้เขาได้อะไรอย่างนี้ เราก็จะเก็บเอาไว้เงี้ย วิธีเก็บนะครับ ไฟล์นะครับ แล้วก็ไปที่ Save as นะครับปุ๊บแล้วก็เลือกชื่อ track เลยว่าจะชื่ออะไรนะครับว่าตั้งชื่อไป แล้วก็ browse นะครับ ตรงนี้ก็เลือกสถานที่เราจะเซฟนะครับว่าจะเซฟไปที่ไหนนะครับสำหรับไฟล์เสียงของเรานะครับ พอเซฟเสร็จก็กดโอเคนะครับปุ๊บกด yes กด yes all นะครับ จากนั้นก็จะเซฟเรียบร้อยแล้วฮะ ตรงนี้พอเวลาเราจะเปิดเราก็ไปเข้าไปที่ไฟล์ที่เราเซฟนะครับ ตรงนี้กดปิดก็เรียบร้อยแล้วฮะ แล้วก็ไปหาไฟล์ที่เราเซฟไว้เมื่อกี้ว่ามันไปอยู่ไหนนะครับ ซึ่งเมื่อกี้ผมก็ไม่ได้ดูด้วยว่าอยู่ไหน รู้สึกจะอยู่ในเอกสารหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้ว่าอยู่ไหนแล้วนะครับ หาไม่เจอแล้ว เนี่ยส่วนมากที่ผมเซฟก็จะเป็นประมาณนี้เผื่อที่ใครนะครับอยากจะมาขอเรา feat นะครับ เราก็ส่งตัวไฟล์เสียงตัวเนี้ยให้เขาไป mix ต่อได้นะครับ ประมาณนี้
เธอลองมาเป็นแฟนฉันไหม
ประมาณนี้นะครับ เนี่ยหลักๆของการทำเพลงของผมก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับใช้โปรแกรม Adobe Audition นะครับ มันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นท่านผู้ชม ก็ใครที่อยากจะลองฝึกร้องเพลงนะครับ ก็ลองแล้วกันนะครับ ไม่มีอะไรที่มันง่ายเกินไปและไม่มีอะไรที่มันยากเกินไป ถ้าเกิดเรายังไม่ได้ทำนะครับ ก็ลองทำดูนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่มีไมโครโฟนที่มันไม่ได้ฟังเสียงไม่สามารถฟังเสียงตัวเองได้เนี่ยก็พอมีวิธีช่วยอยู่เล็กๆน้อยๆนะครับ มันก็ถามว่าช่วยได้ไหมมันก็ได้ในระดับหนึ่งนะครับ ให้เราไปโหลดตัวโปรแกรม OBS มานะครับ นี่ตัวนี้นะครับ OBS Studio นะครับ ก็คือโปรแกรมที่ผมใช้อัดคลิปอยู่ณตอนนี้นะครับ เปิดขึ้นมานะครับ ตรงนี้ตรงคำว่าไมโครโฟนเห็นไหมฮะจะมีกราฟเด้งๆอยู่ เราเข้าไปเปิดนะครับ นี่ Advanced เดี๋ยวปิดตรงนี้ก่อนท่านผู้ชมจะได้เข้าใจง่ายอ่ะปิดตรงนี้อ่ะนี่นะครับ ไปเปิดไมค์นะครับ ตรง Advanced นี่ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็เลือกตรง Channel ไมค์นะครับ แล้วก็ตรงนี้ Monitor Off เห็นไหมฮะ ให้ไปกดตรงที่ Monitor Only Monitor Only Mute Output นะครับ หรือว่าจะเป็น Monitor and Output ก็ได้นะครับ แล้วแต่เราจะกดนะครับ ซึ่งพอเรากดไปนะครับ จะได้ยินเสียงตัวเองสะท้อนกลับมาเลย เห็นไหมฮะ ตรงนี้ก็สามารถใช้ในการเอาไปอัดเพลงได้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเครื่องเราเนี่ยมีการกระตุกหรือหน่วงเนี่ยเสียงมันก็จะเริ่ม delay มากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็มากด re ตรงนี้เอานะครับ มากด re ใหม่เอานะครับ ตรงนี้เสียงก็จะค่อนข้างจะ delay น้อยนะครับ แต่ถ้าเกิดใช้ไปนานๆมันจะค่อยๆ delay มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะครับ แล้วมากด off แล้วก็กดเหมือนเดิมนะครับ เสียงก็จะกลับมาเร็วเหมือนเดิมนะครับ ก็ตรงนี้เป็นตัวช่วยที่ใครที่อยากจะร้องเพลงแต่ไมค์ไม่มีรูหูฟังให้เสียบฟังเสียงไมค์เนี่ยก็ลองแล้วกันนะครับ ผมก็มาสอนให้คร่าวๆแค่นี้แล้วกันนะครับ ถ้าเกิดมีคำถามอะไรก็สามารถถามมาที่ใต้คลิปนะครับ ถ้าเกิดผมตอบได้ก็จะตอบ ถ้าเกิดตอบไม่ได้ก็รอผู้รู้คนต่อไปมาตอบแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อน ฝากกดไลค์แล้วก็ subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ goodbye see you again next time ครับ บ๊ายบายครับ